ตอนนี้ป๊อปคอร์นก็เริ่มแตกอยู่ในหม้อแล้วครับ จะได้ยินเสียงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้เห็นนิดนึงนะครับ ปกติเราไม่ต้องเปิดประตูนะครับ ผมให้เห็นเฉยๆก็จะป๊อปออกมาจากหม้อแบบนี้นะครับ ฝาก็เราก็ปล่อยให้ดันเอาไว้นะครับ ตอนนี้ไฟกับตัวหมุนเนี่ยยังไม่ปิดนะครับ ตัวหมุนเนี่ยให้เปิดไว้ตลอดเวลาเลย ไฟค่อยปิดนะครับ เสียงเดี๋ยวเสียงจะเริ่มซานะครับ เสียงเริ่มซาเมื่อไหร่ใกล้ใกล้หมดเมื่อไหร่เราปิดไฟก่อน เราไม่อยากให้ป๊อปคอร์นที่ค้างอยู่ในหม้อไหม้นะครับ อ่านี่ผมปิดไฟก่อนนะครับ รอนิดนึงนะครับ ผมอาจจะมีเกียร์ สังเกตว่าผมเปิดประตูบ้านบานเดียวก่อนนะครับ อันนี้เสียงป๊อป อ่า เสียงป๊อป เดี๋ยวฟังนะครับ เสียงป๊อปหมดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือผมเปิดฝาขึ้นนะครับ เขี่ยเอ่อบิดหม้อลงมานะครับ สังเกตตัวหมุนยังหมุนอยู่นะครับ ผมก็เขี่ยป๊อปคอร์นที่ค้างอยู่ในตู้ออก อยู่ในหม้อออก มันอาจจะมีเศษเล็กๆน้อยๆที่ไม่แตกนะครับ ก็ให้มันค้างอยู่ในหม้อเนี่ยครับ ตัวหมุนผมยังหมุนอยู่ ผมค่อยปิดตอนนี้นะครับ ปิดไฟก่อนแล้วปิดตัวหมุนเสมอ ปิดตัวหมุนที่หลังสุดเสมอ แล้วคราวนี้เรามีชามนะครับ เศษป๊อปคอร์นที่เหลือในนี้นะครับ เราใส่ชาม เราเขี่ยใส่ชามนะครับ เพราะพวกนี้เราจะทิ้งนะครับรสจืดเนี่ยเหลือเศษนิดหน่อยนี้เป็นปกตินะครับนะครับ ใส่ชามมาเหลือเศษนิดหน่อยนะครับ แล้วตัวหม้อเราขึ้นค่อยขึ้นไปพักไว้นะครับ บางทีนี่เหลืออยู่บ้างนะครับ เราก็ขึ้นไปพักไว้ สังเกตว่าตัวมือหมุนเนี่ยบางทีอาจจะหลวมได้แล้วก็บิดเข้าไปให้มันแน่นนะครับนะครับ คราวนี้ตัวหม้อเราปิดไฟปิดหมุนเรียบร้อยแล้วก็ให้มันพักไว้นะครับ ส่วนตัวฝานะครับ เรามีเศษอะไรเหลือเราเกี่ยวเข้าลงข้างล่าง แล้วก็จำไว้เสมอว่าตัวฝาทำเสร็จปุ๊บนะครับ ให้ออกมาพักไว้ด้านนอกเลยนะครับ ด้านหลังร้านก็ได้นะครับ คราวนี้เราเหลือปนมานิดหน่อยนะครับ ตัวป๊อปคอร์นตัวจืดเนี้ยเสิร์ฟให้ลูกค้าได้เลยนะครับตัวฝาเนี่ยเวลาออกมาแล้วนะครับ ไม่ต้องล้างนะครับต่อล็อตนะครับ มันก็จะเขลอะนิดหน่อยอาจจะเอากระดาษทิชชู่เช็ดบ้างนะครับ หรือว่าถ้าเขลอะเยอะเนี่ยเราก็ใส่ทิชชู่เช็ดลงถังขยะไปนะครับ ส่วนตัวเศษป๊อปคอร์นตัวนี้นะครับ เหลือแล้วเนี่ยเราก็ทิ้งเลยครับนะครับ เศษนิดหน่อยนะครับ โอเค อันนี้เป็นป๊อปคอร์นจืดนี่ครับง่ายๆแค่นี้ ส่วนตัวถ้วยตวงที่เราเหลือนี้เราไม่ต้องล้างนะครับ จนกว่าจะตอนเย็น เราทิ้งไว้อย่างนี้เลย ปกติเราจะวางไว้หลังตู้อย่างนี้ครับ ครั้งหน้าเราก็ใช้โนเตตวงเนยจืดเหมือนเดิมใช้ต่อไปได้เลยนะครับ